ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะสู้หูสุคนนะครับผมเอามื้อนี้อ่าทางเซียนอาจารย์ใหญ่เพิ่นมาโฮมกันคบกันแล้วพี่น้อง ขาดอยู่ผู้หนึงมื้อนี้กับประธานใหญ่ยังมาคือเก่านะครับ
บ่เดี๋ยว
มาประธานใหญ่มาคือเก่าเอาสวัสดีอ่าท่านประธานผู้เป็นสักขีพยานกันก่อนครับผมนี่คืออาจารย์ใหญ่นะครับ
เออดีวันดีวันดี
อาจารย์ใหญ่
อาจารย์เขาถือ
เลขเล่าวเลขไทย นะครับเด็ดเด็ดๆกันทั้งนั้นพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ต่อมานะครับ
ต้องเฮ็ดกันค่อยๆนั่น
ต่อมากับพอเส้นได้ดีเอาสวัสดีครับผมนี่คืออาจารย์ครับผมมาฮอดสดๆใหม่ๆร้อนๆนะครับ
ครับสวัสดีครับหัวก็มาฮอดครับ
พี่น้อง
รีบรีบเร่งขนาดเลย
เอาอันนี้คือปูศูนย์แปดโอ้ปูแต้ม
บอกว่า
<laughs> อยู่นี่ประจำนะครับพี่น้องอยู่สำนักนะครับ
ไอ้ผู้นี้คือ ผู้นี้คือ
การว่าในสำนักอยู่นะ
อ่ะบ่ <laughs> อ่ะส่วนนี้ก็เป็นแอดนะพี่น้องซี่ครับผมเอาสวัสดีครับสวัสดีครับผมเอามื้อนี้จะมาสรุปอ่ะซีอาจารย์ดังนะครับ ซึ่งวันที่แล้วก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับหลุดกันเป็นแถบๆนะครับมื้อนี้มาเบิ่งกันครับว่า
คนนี้เจอขอร้อง
จะมาตัวใดกันนะเข้ามาติดตามรับชมฟังกันพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเข้ามาเลยครับผม
นี่ ง่ายแต่พอแต้มผม
โอ้ยหน่อยของข่อยก็แย่งเอารถ
นี่น้อยปะ
เอาเสีย หน่อยมันใหญ่
น้อยอยู่แต่ว่าบ่ใครออก
ข่อยใจน้อยก็บ่เขียนมันตัวน้อย มักใจไง
ครับแม่น
เอามาของพอแต้มมา
นะครับผมมาเบิ่งกันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ตั้งกล้องแล้วบ่
ยังครับ ของเงินเพราะ
พอนี่ก่อนมันยาว
เออ
อ่านี่คือคัด ทั้งหมดจะมีจากอาจารย์
เซียนปาการ
นะครับ คัดเลขวิ่งกันนะครับผม แล้วก็จะเอามาจับชนกันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน
วิ่งห้ากับสาม
บักแหลม มัน มันบ่มาเหมือน
คืออยู่นี่
สู่ปู่สมหวัง โอ้เรียนตัวใดนี่
พูดพูดทั้งครั้งกับคุณ
ติสี่กับโอ้สี่กับแปด
เราบ่ได้เรียนไหนดอก
สี่กับแปด
สี่กับแปด
บ่บ่คือบ่มีศูนย์หวังวันนี้
หนีศูนย์ละ ผู้คุณ ผู้เดียว
ผู้เดียวติ
อืม
นะครับ ได้เจ็ดแปดอาจารย์แล้ว นะครับต้องหมดในเรื่อยได้พี่น้องเด้อ
ท่านกินขนมปังกินกาแฟนี่
สิบ สิบสองสิบเอ็ดสำนักแล้วพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ไม่
อ่ะสิบสามสำนักกันแล้วพี่น้อง สิบสี่สำนัก
เอฟซีก็บ่มีไผโอนเงินมาว่าแม่มีเงิน
ไม่
เซียนพี่ไม้ เบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง
ศูนย์
เอฟ ซี ทั้งหมดจะมีสิบสี่สำนักตอนนี้คัดเลขวิ่ง
แปด
อ่ะคัดเลขวิ่งก่อนนะครับแต่ละอาจารย์แต่ละเซียนกัน
ยกผมเบิ่งของอาจารย์ปากน้ำกันส่งเป็นตะเขาอยู่
ครับผม
ผมก็มาใหม่ๆ
มาใหม่ๆเส้นปากน้ำ
ครับ เพิ่นเด่นให้หกกับ หกไล่เป็นเลขสามกันเนาะหนึ่งสองสาม
นี่ที่เขาแล้วก็มูที่
สี่ สามนี่มาสี่ แปดหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดโอ้แปดมามาแห้งเลย
เอาเอาแปดก่อนแปดมา
เด่นสุดเนาะ
แปดมา แปดมาแปดมาเจ็ดสำนักนะครับแปดมาเจ็ดสำนัก นะครับพี่น้อง เอฟ ซี
เด่นสุดแปด
แปดมาแล้วครับพี่น้องแปดมาเจ็ดอาจารย์ ชนกันที่แปดอ่าเจ็ดอาจารย์ นะครับเบิ้งไล่แข้งไปสักก่อนนะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วนั่นก็จะมา
ลอง
อ่ะ บัดนี้ เอาเอาหาด้วยหาปังหามันมี
ห้ามีหนึ่ง สอง สาม สาม
สามบ่
ครับ
เอาสี่สันนับมึงสี่เด้อ สี่มีสอง
แปดแล้วก็มานับสี่เนาะ
อ่าโทษเสียงดังผมผมบอกเลยว่าเวลามาหอด
หนึ่งสอง
มีสองส่วนสอง
มีสองมี <coughs> มีแปดกับกับห้าด้วยนี่
ไปกับห้าบ่
ครับ
สามเลย
กับสามกับสาม
สอง
หนึ่งสองสาม สี่ สามนี่
ตัวร่องๆเก่านำเด้อ
ครับ
สามนี่สี่
เอาเอาเอามาอยู่เด่นโดดเนาะตัวนี้เนาะ
เอาเรียนแปดกับสามเด่นที่สุด
ครับ
ชนกันอ่า
สาม
พอ
ตอนนั้นเป็นตัวรอง
ในวงก่อนเฮาบ่เข้า
แม่น
มาตัวร่อง
บัดนี้บัดนี้
ห้า
เอาห้า
อ่ะห้ามีอาจารย์
หนึ่งสอง สาม เป็นตัวรองเนาะ
ครับเป็นตัวรอง ห้ามีสามอาจารย์
ห้าบัดนี้นับเลขสองบัดนี้
เอาสอง
หนึ่ง สอง
สาม
สาม สี่
สี่สี่อาจารย์เป็นตัวรอง
โอ้สี่แต้มมันนี่
ที่ทำเอาเป็นตัวรองเพราะว่าเด่น
เด้
เด่นสองตัวเพราะว่า อืม
สองไหม
โอ้สองเนาะโอ้ย
<laughs>
เบื่อเราได้บัดนี้
นี่แหละ
เอาสอง
ครับสอง
เย็นตัวหนึ่งเย็นตัวหนึ่ง
เอาอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเนี่ยไปหาเขามาคือเป็นเรื่อง
ตัวร่องร่องให้สามตัวเด่นให้สอง
ว่ากูเขียนถือกันถือ
เจ็ดเดี๋ยวเด้อผมนับเบิ่งกันเจ็ดมีหนึ่ง
ครับ
มีสองมีเสากูได้
อ่ะจับคู่กันนะครับ
ที่
ตัวเด่น
เจ้าของห้องวิ่งในนี่เลย
เป็นในนี้เห็นบ่
อืม
ครับผมวินิหัน
พอเฮาเอาตัวเด่นมาเนี่ยเอาทายใส่กันบัดนี้ ทายกัน
ครับทายก่อน
ข้างกล้องหลัง อืม
แต่ก็มาแต่หลายที่สมัย
มาตัวหน่อย
มาตัวหน่อย ตัวหลายบ่มา
ตัวหลายบ่มา
ครับก็ยังคอยรอเบิ่งอ่าอาจารย์ พ่อ แหล่นะครับเป็นเหรัญญิกรอบนี้นะครับ ให้มันมันเด้อพอ
เดี๋ยวเตรียมอยู่ดีจีจับอยู่นี่
เป็นเป็นผู้
ครับ
คือปากกาแดง
เขียน
ปากกาแดงนี่มึกไง
เดี๋ยวเตรียมเขียนก่อน
ครับผม
ครับ เอฟ ซี ก็สามารถเอาไปแคปหน้าจอเอาไปจับใส่เบิ่งเวียนเบิ่งนะครับมันสิคือกันครับ สี่อาจารย์สามอาจารย์บ่นะครับเอาไปลองเบิ่งนะครับเด้อ รอบนี้ก็อยากให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกันสู่ผู้สู่คนเนาะพ่อแต้ม
แม่นครับ
ตั้งใจคักแต่ว่ามันก็บ่เข้าก็ ก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เฮาก็ สามสี่อาจารย์เพิ่นก็พยายามให้เต็มที่แล้วครับ
ครับผม
ผมได้จับวินนี่นี่เลยดิ
ครับผมจะวิธีหันก็ได้ฮะ
จับวินโหลดพ่อแต้ม
แม่น
ชอบมันเลยมาแตะเก่า
จับวินนี่นี่เลย เอฟ ซี เตรียมเฮ็ด
บ่
เด่นสุดแปดกับสาม
มีแปด
ครับผม
ก็มีห้ามีสองมีเจ็ดตัวรอง
อ่ะขอแต้มเป็นเทระยิกแท่นพี่น้องที่
คันสามมา อืม
เอาแบบบ่ต้องได้กลับยากเด้อพ่อแต้ม
อืมฮะ
เอาแบบบ่ต้องได้กลับยาก
โอ้แม่นบ่
<laughs> เอาแบบตรงๆเลย
ยกแรกเอาให้เติมตำตึมโลด สามเจ็ด
อันนี้เอาสามเอาแปดอัน
บ่เดี๋ยว เอาแปดบ่
แปดวิน
แปดเจ็ดมันออกแล้วบ่จับล่ะ
แปดเจ็ดมันออกแล้วเนาะ
อืมบ่จับเดี๋ยวสิจับจับจับนั่นไว้
ครับผม
เจ็ดสาม
จับตัวรองใส่บ่พ่อแต้ม
จับตัวรองใส่
ครับ ก็มีเจ็ดสองกับห้าสอง
ที่มีเจ็ด ห้าสองยังบ่มีเนาะ
ครับ
ครับห้าสอง
อืม เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดห้าห้าเจ็ดครับห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่ล่ะ ครับ ก็บ่ถือว่าหลายหางหรอกครับเพราะว่า
ไม่ใช่เป็นแปดหางนี่
แม่นคันคัน เราเอาเป็นตัวเด่นพอเตรียมสิเอาตัวใดเป็นตัวเด่นให้ เอฟซี
บัดนี้ตัวเด่นนี่เอาตามผมเนาะ
ก็ เด่นแปดก็ต้องจับคู่แปดนะครับ สามเจ็ด แปดห้า สองแปด
แค่นี้
ครับหาคู่
แม่นเพราะว่ามันเด่นแปดกับสามเด้
ครับระบายสีนะพ่อแต้ม
แปดกับสามนี่พอเตรียมมั่นใจว่าต้องมาตัวหนึ่ง
ครับ เอาบาดนี้ ผลออกมาเรียบร้อยเด้อครับเด้อบาดนี้มีแต่ระบายสีเอาให้ตัวเลขให้มันอยู่แค่นั้นนะครับ เพราะว่า
ครับบ่แง่จริง
รัฐบาลลาวออกมานี่ก็สิได้อยู่เอิ้งติ่งโลดพี่น้อง
สิเป็นหลายตัวบ่
ครับบ่หลายครับ
แต่ว่าในสูตรพอเตรียมมันมีเจ็ดสองอยู่เด้
ครับของเซียนนาดีก็มีนะครับ
อืม
มีเบิดตัวรองของเซียนนาดีสามตัวนั่นครับ
แม่น แต่ว่า เอฟ ซี ก็สิเอาวางในห้องก็ดีมักตัวใดห้องก็เอา
ครับ
นะครับเนาะเพราะว่าเจ็ดสอง
เอา
เพราะว่า ในสูตรสูตรนี้น่ะ
ครับ
งวดก่อนมันมันเข้าล่าง
ครับ
จังเจ็ดสองห้าสองเจ็ดห้าสิมันสิไปบนก็ได้เด้
ครับ
อ่า
เอามีโอกาสครับรอบนี้
อืม นั่นล่ะ เอาซ้ำนี้เนาะ เอฟ ซี หลายตัวอยู่บ่ครับ เอา เลือกเอาก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับเอาเอาหาถือว่าง่ายๆเอาหาทุนให้พี่น้องเฮาก่อน
อืม แม่นครับ
พี่น้องเฮา ตกรอบมาหลาย รอบแล้วก็เอาหาทุน
ตัดบ่ได้เนาะแปดกับสามนี่มันเด่นมาซ้ำๆกันนี่แปดกับสามนี่ สายวิ่งสายรูดวิ่งเลยเนาะแปดกับสามเนาะ
ครับ
วิ่งบนล่างเลย
วิ่งแปดกับสามบนล่างไปเลย
วางในบัตรวางในตัวไหม
ครับเอาใส่วันที่
เอา
โอ้
วันที่เพิ่นได้ใส่ครับ
ใส่วันที่
มันถือทั้งนี้ติ
อ่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมอ่ะสรุปสี่อาจารย์ดังอ่ะงวดนี้ได้ตามที่พอแต้มอ่านกันนะพี่น้องแปดกับสามตัวเด่นตัวร่องก็คือนะครับอ่ะ ห้า สองเจ็ดนะครับจับคู่ได้ทั้งหมดแปดคู่นะครับเด่นสุดๆก็มีอยู่ห้าคู่สามห้าแปดห้านะครับ สามห้าแปดห้า นะครับผม เดี๋ยวดึงภาพลงมานิดนึงเต็มหน้ากระดาษเต็มหน้าจอ สามสองสามเจ็ดแปดห้าแปดสองนอกนั้นเป็นตัวร่องครับผม อ่ะขอให้โชคมันกันครับผม